สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะวันนี้เมย์มีเรื่องราวสุดยิ่งใหญ่ที่จะมาบอกเล่าให้ชาวราศีกันโดยเฉพาะฟังค่ะขอบอกเลยว่าคลิปนี้สุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่จริงๆค่ะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะเพราะจากนี้ไปชีวิตของชาวราศีกันจะเข้าสู่โหมดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงทุกประเด็นเมย์ขอเชิญชวนให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญส่งต่อความปังนี้ให้เพื่อนๆชาวราศีกันได้รู้ทั่วกันค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคลิปดีๆจากพวกเรานะคะและที่สำคัญที่สุดเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเมย์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมสนับสนุนพวกเราด้วยการกด Super Thanks ได้เลยนะคะทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนมีความหมายกับพวกเรามากๆค่ะ เอาล่ะค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะที่จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีกันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านที่เราทุกคนต่างรอคอยนั่นก็คือด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านโชคลาภด้านการเงินและที่เด็ดสุดๆคือด้านการถูกหวยรวยเงินแสนเงินล้านแบบไม่คาดคิดคาดฝัน จะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้เราต้องตกตะลึงบ้างตามเมมาดูกันเลยค่ะ ด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าพลังงานด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึงดูดชาวราศีกันเป็นพิเศษเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างให้คุณได้หันเข้าหาธรรมะหรือเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมหรือแม้กระทั่งการศึกษาเรื่องราวความเชื่อต่างๆคุณจะรู้สึกสงบและได้รับพลังงานดีๆกลับมาอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ สำหรับบางท่านที่เคยตั้งจิตอธิษฐานขอพรสิ่งใดไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออาจจะส่งสัญญาณหรือประทานพรให้คุณได้สมปรารถนาในเรื่องที่ไม่คาดฝันได้เลยนะคะลองสังเกตป้ายบอกทางเล็กๆน้อยๆรอบตัวหรือความฝันที่คุณได้รับบางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจเป็นสื่อกลางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะ ชาวราศีกันที่รู้สึกติดขัดไม่สบายใจหรือกำลังมองหาที่พึ่งทางใจช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีที่คุณจะได้เชื่อมโยงกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ค่ะลองหาเวลาไปทำบุญถวายสังฆทานไหว้พระเก้าวัดหรือเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเลื่อมใสศรัทธาไม่ว่าจะเป็นพระธาตุประจำวันเกิดศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือเทพเจ้าองค์ไหนก็ตามที่คุณรู้สึกผูกพันการได้ทำบุญทำทานจะช่วยเสริมบารมีและเปิดทางให้ชีวิตของคุณราบรื่นมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้การสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการบูชาพระประจำบ้านก็เป็นสิ่งที่ชาวราศีกันควรทำเป็นประจำนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยชำระจิตใจให้บริสุทธิ์สงบและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพลังงานบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักรักษาคุ้มครองให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆและเปิดช่องทางแห่งโชคลาภให้เข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ ใครที่เคยบนบานศาลกล่าวสิ่งใดไว้ถ้าถึงเวลาที่คุณได้รับในสิ่งที่ขอก็อย่าลืมไปแก้บนให้เรียบร้อยนะคะถือเป็นการแสดงความเคารพและความกตัญญูต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานพรให้เราค่ะการกระทำเช่นนี้จะยิ่งทำให้บุญบารมีของคุณเพิ่มพูนขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเตรียมรับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยค่ะเพราะนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้รับการอวยพรอย่างเต็มที่ ด้านโชคลาภ มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือเรื่องของโชคลาภค่ะต้องบอกเลยว่าชาวราศีกันเตรียมตัวรับความปังได้เลยเพราะดวงของคุณโดดเด่นเรื่องโชคลาภมากๆในช่วงนี้โชคใหญ่มีเกณฑ์เข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝันไม่ว่าจะเป็นลาภลอยจากการเสี่ยงโชคหรือโชคดีจากคนรอบข้างที่จะนำพาโอกาสดีๆมาให้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นจังหวะทองของคุณเลยค่ะ ตัวเลขต่างๆอาจจะปรากฏให้คุณเห็นตามสถานที่ต่างๆหรือในความฝันของคุณลองจดจำและนำไปวิเคราะห์ดูนะคะบางทีนั่นอาจเป็นเลขนำโชคที่จะพาคุณไปสู่ความร่ำรวยก็เป็นได้ค่ะเมแนะนำให้ลองทำบุญก่อนเสี่ยงโชคเพื่อเสริมสิริมงคลและเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาง่ายขึ้นค่ะการทำบุญด้วยการบริจาคทานการถวายผ้าไตรจีวรหรือการช่วยเหลือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากก็จะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภของคุณให้ปังยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องหวยเท่านั้นนะคะโชคลาภในที่นี้ยังรวมไปถึงโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตด้วยค่ะเช่นการได้รับของขวัญชิ้นใหญ่การได้รับมรดกหรือแม้กระทั่งการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เอ็นดูคุณสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นโชคลาภที่ไม่ใช่เงินทองโดยตรงแต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งในอนาคตค่ะ ชาวราศีกันบางท่านอาจจะมีโชคจากการเดินทางหรือจากคนแปลกหน้าก็ได้นะคะลองเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตดูค่ะอย่ามองข้ามคำแนะนำหรือข้อเสนอดีๆจากคนรอบข้างเพราะบางทีนั่นอาจจะเป็นช่องทางที่นำพาโชคก้อนใหญ่มาให้คุณก็เป็นได้ค่ะ นอกจากนี้การดูแลบรรพบุรุษหรือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภให้ชาวราศีกันได้นะคะเพราะเชื่อกันว่าการกระทำเช่นนี้จะได้รับคำอวยพรจากวิญญาณบรรพบุรุษทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและมีโชคลาภไม่ขาดสายค่ะเตรียมตัวรับมือกับความปังที่จะถาโถมเข้ามาได้เลยนะคะเพราะดวงโชคลาภของคุณกำลังพุ่งแรงสุดๆไปเลยค่ะ ด้านการเงิน และแล้วก็มาถึงด้านที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือด้านการเงินค่ะชาวราศีกันเตรียมเฮได้เลยเพราะการเงินของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะจากที่เคยติดขัดหรือมีภาระต่างๆจะเริ่มคลี่คลายลงมีช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณดีขึ้นกว่าเดิมมากค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆค่ะพลังงานดวงของคุณส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินอย่างไม่น่าเชื่อหากมีไอเดียดีๆหรือแผนการที่วางไว้ลองลงมือทำดูนะคะเพราะสิ่งที่คุณคิดอาจจะสร้างเม็ดเงินให้คุณได้อย่างเป็นกอบเป็นกำค่ะ ไม่อยากจะบอกว่ารายได้ของคุณจะไม่ใช่แค่จากช่องทางเดิมๆอีกต่อไปค่ะคุณอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่จากการทำงานพิเศษการขายทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งการได้รับเงินที่ไม่คาดฝันจากแหล่งต่างๆที่คุณไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็เป็นได้แค่เตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นมากแต่ก็ควรบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบนะคะวางแผนการใช้จ่ายให้ดีและเก็บออมไว้สำหรับอนาคตด้วยค่ะการมีวินัยทางการเงินจะช่วยให้ความมั่งคั่งของคุณยั่งยืนค่าและที่สำคัญอย่าลืมแบ่งปันความมั่งคั่งนี้ให้กับผู้อื่นด้วยนะคะการทำบุญหรือบริจาคทานจะช่วยต่อยอดบุญบารมีและทำให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายค่ะ ชาวราศีกันที่มีหนี้สินหรือภาระผูกพันต่างๆช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่คุณจะได้ปลดหนี้สินเหล่านั้นลงค่ะคุณจะมีกำลังมากพอที่จะจัดการกับปัญหาทางการเงินต่างๆได้อย่างราบรื่นไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วค่ะเตรียมต้อนรับอิสรภาพทางการเงินที่กำลังจะเข้ามาหาคุณได้เลยค่ะเพราะนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะสามารถสร้างฐานะทางการเงินให้มั่นคงและมั่งคั่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ ด้านความรัก มาถึงด้านความรักกันบ้างค่ะสำหรับชาวราศีกันต้องบอกว่าดวงความรักของคุณก็กำลังสดใสไม่แพ้ด้านอื่นๆเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะโสดหรือมีคู่แล้วความรักของคุณกำลังจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ สำหรับชาวราศีกันที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นพิเศษค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นคนที่ไม่คาดฝันหรือเป็นเพื่อนสนิทที่พัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นคนรักก็ได้ค่ะขอให้คุณเปิดใจให้กว้างและพร้อมที่จะเรียนรู้คนที่เข้ามานะคะความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่นำพาความสุขและความสมหวังมาให้คุณค่ะลองออกไปเปิดหูเปิดตาทำกิจกรรมใหม่ๆหรือเดินทางท่องเที่ยวดูนะคะเพราะบางทีพรหมลิขิตอาจจะรอคุณอยู่ในสถานที่เหล่านั้นก็ได้ค่ะ ส่วนชาวราศีกันที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ของคุณจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะปัญหาที่เคยมีจะได้รับการคลี่คลายลงและความรักจะกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมที่ชอบด้วยกันหรือวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันค่ะการสื่อสารที่เปิดอกและจริงใจจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ บางคู่ถึงขั้นมีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนแต่งงานหรือมีข่าวดีเรื่องทายาทเลยก็เป็นได้ค่ะถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความสมหวังในเรื่องความรักอย่างแท้จริงค่ะลองสังเกตสัญญาณดีๆรอบตัวดูนะคะเพราะความรักกำลังเบ่งบานในใจคุณค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าความรักของคุณจะอยู่ในสถานะไหนสิ่งสำคัญที่สุดคือการให้ความรักและความจริงใจต่อกันค่ะการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันจะเป็นหลักฐานที่สำคัญที่จะทำให้ความรักของคุณยั่งยืนและมีความสุขตลอดไปค่ะชาวราศีกันเตรียมตัวรับความรักที่อบอุ่นและสมหวังได้เลยนะคะเพราะดวงความรักของคุณกำลังเปล่งประกายสุดๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวราศีกันกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ เมย์หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานบวกและแรงบันดาลใจดีใจดีจากคลิปนี้นะคะอย่าลืมนำคำแนะนำเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณให้มากที่สุดค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ปีนี้ชาวราศีกันจะมีโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองจะโคจรส่งผลดีต่อเรือนการเงินทำให้มีรายรับเพิ่มขึ้นมีช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆหรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเก่าๆที่เคยทำไว้หากมีการวางแผนการเงินที่ดีและรอบคอบจะสามารถสร้าง ฐานะให้มั่นคงขึ้นได้อย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งปีหลังควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการลงทุนที่ไม่มีข้อมูลเพียงพอเพราะอาจทำให้เกิดการขาดทุนได้ควรเน้นการเก็บออมและการบริหาร และจัดการเงินอย่างมีวินัย มุมมองหมอช้างหมอช้างมองว่าราศีกันในปีนี้จะมีการเงินที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมามีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานหรือจากการลงทุนที่เคยลงแรงไว้มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภที่ไม่คาดฝันเข้ามาบ้าง แต่ก็เตือนให้ระวังเรื่องรายจ่ายที่มาไวไปไวควรวางแผนการเงินให้ดีไม่ควรใช้จ่ายเกินตัวเพราะจะมีเรื่องให้ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในอนาคตอันใกล้ มุมมองหมอลักษณ์ หมอลักษณ์เน้นย้ำว่าชาวราศีกันต้องขยันและอดทนอย่างมากในปีนี้การเงินจะดีขึ้นได้ด้วยความพยายามของตัวเองเป็นหลักมีโอกาสได้เงินจากการหยิบจับอะไรหลายอย่างแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากหากใครที่ทำงานประจำอาจมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งหรือเพิ่มเงินเดือนซึ่งจะส่งผลดีต่อสภาพคล่องทางการเงินอย่างไรก็ตามหมอลักษณ์เตือนว่าให้ระวังเรื่องหนี้สินที่ไม่ จำเป็นและการค้ำประกันให้ผู้อื่นเพราะอาจนำปัญหามาสู่ตัวได้ สรุปด้านการเงินโดยรวมแล้วการเงินของชาวราศีกันในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสสร้างรายได้และเก็บออมได้มากขึ้นแต่ก็ต้องอาศัยความขยันการวางแผนที่ดีและความรอบคอบในการใช้จ่ายและการลงทุน สอง ด้านการงาน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ด้านการงานของชาวราศีกันในปีนี้ถือเป็นปีแห่งความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงดาวเสาร์ยังคงส่งอิทธิพลในเรือนการงานทำให้ชาวราศีกันต้องแบกรับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบที่หนักอึ้งอาจมีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยความพยายามและความอดทนของคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้และจะได้รับความสำเร็จตามมาในที่สุดมีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพและความสามารถอย่างเต็มที่ทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้ร่วมงานและผู้บริหารหากคิดจะเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่ต้องใช้ ความรอบคอบและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ มุมมองหมอช้างหมอช้างแนะนำว่าชาวราศีกันจะต้องทำงานหนักในปีนี้อาจมีโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือภาระความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นแต่เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้แสดงฝีมือและพิสูจน์ตัวเองหากอดทนและตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ผลตอบแทนและความสำเร็จก็จะตามมาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสายงานจะนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งหรือการได้ทำงานที่ท้าทายมากขึ้น มุมมองหมอลักษณ์ หมอลักษณ์มองว่าการงานของราศีกันในปีนี้จะมีความโดดเด่นและมีชื่อเสียงแต่ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคและการแข่งขันที่สูงควรใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์หากมีการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นพิเศษแต่ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือการถูกใส่ร้ายป้ายสีควรทำงานด้วยความซื่อสัตย์และยุติธรรม สรุปด้านการงานการงานในปีนี้ค่อนข้างโดดเด่นมีโอกาสก้าวหน้าและได้รับความสำเร็จแต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นควรใช้ความอดทนและความพยายามอย่างเต็มที่ สาม ด้านโชคลาภ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย เรื่องโชคลาภของชาวราศีกันในปีนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภจะส่งผลดีอย่างมากมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆหรือได้รับสิ่งของมีค่าที่ไม่คาดฝันเข้ามาอย่างไรก็ตามโชคลาภเหล่านี้มักจะมาจากการกระทำความดีการทำบุญหรือการช่วยเหลือผู้อื่นจึงควรหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอในช่วงครึ่งปีหลังโชคลาภจะลดน้อยลงควรเน้นการสร้างรายได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองเป็นหลักไม่ควรมัวแต่หวังพึ่งโชคเพียงอย่างเดียว มุมมองหมอช้างหมอช้างชี้ว่าราศีกันมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากการลงทุนที่เคยทำไว้หรือจากการได้มรดกที่ดินบ้านหรือทรัพย์สินบางอย่างมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ก็เตือนว่าโชคลาภที่ได้มานั้นอาจไม่คงทนถาวรหากไม่รู้จักบริหารจัดการให้ดีอาจจะหมดไปอย่างรวดเร็วควรนำเงินที่ได้มาไปลงทุนในสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือเก็บออมไว้เพื่ออนาคต มุมมองหมอลักษณ์ หมอลักษณ์กล่าวว่าโชคลาภของชาวราศีกันในปีนี้จะมาจากการทำบุญทำกุศลหรือจากการช่วยเหลือผู้อื่นหากใครที่หมั่นทำความดีอย่างสม่ำเสมอก็จะมีโอกาสได้รับโชคลาภที่ไม่คาดฝันเข้ามาแต่ก็เตือนว่าไม่ควรมัวแต่หวังพึ่งโชคเพียงอย่างเดียวควรเน้นการสร้างฐานะด้วยความขยันหมั่นเพียรของตนเองเป็นหลัก เพราะความสำเร็จที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายจะคงทนถาวรมากกว่า สรุปด้านโชคลาภมีโอกาสได้รับโชคลาภที่ดีในปีนี้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกแต่ควรเน้นการสร้างบุญสร้างกุศลและไม่ควรมัวแต่หวังพึ่งโชคเพียงอย่างเดียว สี่ ด้านความรัก ตามหลักโหราศาสตร์ไทย เรื่องความรักของชาวราศีกันในปีนี้ค่อนข้างซับซ้อนและมีเรื่องให้ต้องคิดมากดาวราหูจะโคจรส่งอิทธิพลต่อเรือนความสัมพันธ์ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในเรื่องความรักสำหรับคนโสดอาจมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจแต่ก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และทำความเข้าใจกันให้ดีเพราะอาจมีความลับที่ไม่เปิดเผยหรือมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจได้สำหรับคนมีคู่ควรระมัดระวังเรื่องความหึงหวงความเข้าใจผิดหรือการมีปากเสียงกันควรใช้เหตุผลและความอดทนในการประคับประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปให้ได้การสื่อสารอย่าง เปิดอกและซื่อสัตย์ต่อกันจะช่วยลดปัญหาต่างๆลงได้ มุมมองหมอช้างหมอช้างเตือนชาวราศีกันที่มีคู่ว่าให้ระวังเรื่องมือที่สามหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจมีคนเข้ามาทำให้ความรักของคุณสั่นคลอนได้ควรให้ความสำคัญกับคู่ครองของคุณและอย่าปล่อยปละละเลยความรู้สึกของกันและกันสำหรับคนโสดหมอช้างแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจในเรื่องความรักควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนเพราะอาจมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ มุมมองหมอลักษณ์ หมอลักษณ์มองว่าความรักของราศีกันในปีนี้จะมีความผันผวนและไม่แน่นอนอาจมีเรื่องที่ทำให้ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในเรื่องความสัมพันธ์สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนต่างถิ่นต่างแดนหรือคนที่มีอายุมากกว่าแต่ก็ต้องระวังเรื่องความแตกต่างทางความคิดและทัศนคติสำหรับคนมีคู่หมอลักษณ์แนะนำให้ระวังเรื่องการมีทิฐิมานะต่อกันควรลดความแข็งกระด้างลงและหันหน้าเข้าหากันเพื่อแก้ไขปัญหาจะทำให้ความรักมั่นคงขึ้นได้ สรุปด้านความรักความรักในปีนี้มีความผันผวนและท้าทายควรใช้ความอดทนความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ห้า ด้านการทำธุรกิจ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย สำหรับชาวราศีกันที่ทำธุรกิจส่วนตัวปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆดาวพฤหัสบดีจะส่งผลดีต่อเรื่องการขยายกิจการการลงทุนใหม่ๆหรือการเริ่มต้นธุรกิจที่ไม่เคยทำมาก่อนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยความมานะพยายามและความสามารถของคุณอย่างไรก็ตามดาวเสาร์จะยังคงส่งอิทธิพลให้คุณต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาในการดำเนินธุรกิจควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบวางแผนการตลาดและการเงินให้ดีและบริหารจัดการทีมงานอย่างมีประสิทธิภาพการร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นควรระมัดระวังเป็นพิเศษควรทำสัญญาและข้อตกลงให้ชัด แดเจนเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต มุมมองหมอช้างหมอช้างแนะนำว่าชาวราศีกันที่ทำธุรกิจควรระมัดระวังเรื่องการลงทุนที่เกินตัวหรือการขยายกิจการที่ไม่มีข้อมูลเพียงพอควรเน้นการดำเนินธุรกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไปและสร้างฐานลูกค้าให้มั่นคงก่อนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้จากการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆหรือการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการดำเนินธุรกิจ มุมมองหมอลักษณ์ หมอลักษณ์มองว่าธุรกิจของราศีกันในปีนี้จะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นควรหาพันธมิตรทางธุรกิจที่ดีและสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์กับผู้คนในวงการเดียวกันจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตและขยายตัวได้เร็วขึ้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้จากการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการการแพทย์หรือการให้คำปรึกษาแต่ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรือการถูกโกงควรมีสัญญาและข้อตกลงที่ชัดเจน สรุปด้านการทำธุรกิจเป็นปีที่มีโอกาสในการขยายกิจการและลงทุนใหม่ๆแต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายและการแข่งขันควรวางแผนให้รอบคอบและบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือการถูกหวยรวยเงินล้านนั้นตามหลักโหราศาสตร์ไทยไม่ได้ระบุเจาะจงว่าราศีกันจะมีโอกาสถูกหวยรวยเงินล้านโดยตรงแต่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภจะส่งผลดีต่อคุณในช่วงครึ่งปีแรกทำให้มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงโชคหรือจากการได้ของขวัญของฝากที่ไม่คาดฝันเข้ามาอย่างไรก็ตามการถูก หวยรวยเงินล้านนั้นเป็นเรื่องของโชคชะตาและวาสนาเป็นหลักไม่ได้ขึ้นอยู่กับราศีเกิดเพียงอย่างเดียวควรเน้นการสร้างบุญสร้างกุศลทำความดีและทำมาหากินด้วยความขยันหมั่นเพียรจะเป็นหนทาง สู่ความร่ำรวยที่ยั่งยืนมากกว่า มุมมองหมอช้างหมอช้างไม่ได้ฟันธงเรื่องการถูกหวยโดยตรงแต่เน้นย้ำว่าหากราศีกันมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาก็ควรนำไปลงทุนในสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือเก็บออมไว้เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาวไม่ควรมัวแต่หวังพึ่งโชคเพียงอย่างเดียวเพราะโชคลาภมักจะมาแล้วก็ไป มุมมองหมอลักษณ์ หมอลักษณ์มองว่าโชคลาภที่ชาวราศีกันจะได้รับในปีนี้ส่วนใหญ่จะมาจากการทำบุญทำกุศลหรือจากการช่วยเหลือผู้อื่นหากใครที่หมั่นทำความดีอย่างสม่ำเสมอก็จะมีโอกาสได้รับโชคลาภที่ไม่คาดฝันเข้ามาแต่ก็เตือนว่าไม่ควรมัวแต่หวังพึ่งโชคจากการเสี่ยงโชคมากเกินไปเพราะอาจทำให้ผิดหวังได้ควรเน้นการสร้างฐานะด้วยความขยันหมั่นเพียรของตนเองเป็นหลัก สรุปด้านถูกหวยรวยเงินล้านแม้จะมีโอกาสได้รับโชคลาภเล็กน้อยแต่การถูกหวยรวยเงินล้านเป็นเรื่องของโชคชะตาเฉพาะบุคคลควรเน้นการสร้างบุญและทำมาหากินด้วยความขยันเป็นหลัก เจ็ด ด้านชีวิตภาพรวม ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ภาพรวมชีวิตของชาวราศีกันในปีนี้จะเป็นปีแห่งการเติบโตการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านคุณจะได้พัฒนาตนเองในเรื่องต่างๆทั้งด้านความคิดการกระทำและความรับผิดชอบอาจมีเรื่องให้ต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความอดทนของคุณจะสามารถผ่านพ้นทุกสิ่งไปได้และจะได้รับความสำเร็จตามมาในที่สุดควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายและใจให้ดีเพราะความเครียดและความกดดันจากการทำงานอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ควรหาเวลาพักผ่อนออกกำลังกายและทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายเพื่อรักษาสมดุลในชีวิต มุมมองหมอช้างหมอช้างมองว่าชีวิตของราศีกันในปีนี้จะมีความก้าวหน้าและมั่นคงมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อการเดินทางท่องเที่ยวหรือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มุมมองหมอลักษณ์ หมอลักษณ์กล่าวว่าชีวิตของชาวราศีกันในปีนี้จะมีความโดดเด่นและมีชื่อเสียงในสังคมมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้างแต่ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้อื่นหรือการถูกใส่ร้ายป้ายสีควรใช้สติและปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตและควรหมั่นทำบุญสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต สรุปด้านชีวิตภาพรวมชีวิตในปีนี้มีการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่ดีแต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายควรดูแลสุขภาพกายใจให้ดีและหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา ตามหลักโหราศาสตร์ไทย การเสี่ยงโชคชะตาในที่นี้หมายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญที่อาจส่งผลต่อชีวิตในระยะยาวของชาวราศีกันในปีนี้ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั้นไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงดวงแบบการพนันแต่เป็นการตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่มีความเสี่ยงเช่นการลงทุนในธุรกิจใหม่การเปลี่ยนแปลงสายงานการตัดสินใจเรื่องความรักหรือการโยกย้ายถิ่นฐานดาวเสาร์ที่ยังคงส่งอิทธิพลต่อคุณจะทำให้คุณต้องใช้ความรอบคอบและความอดทนอย่างมากในการตัดสินใจควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนและปรึกษาผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ก่อนที่จะลงมือทำสิ่ง งดใดการตัดสินใจที่ผิดพลาดอาจนำมาซึ่งปัญหาและความยุ่งยากในอนาคต มุมมองหมอช้างหมอช้างเตือนชาวราศีกันว่าในปีนี้ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญควรใช้เวลาในการพิจารณาให้รอบคอบและอย่าเชื่อใครง่ายๆเพราะอาจถูกหลอกลวงได้ควรปรึกษาผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำสิ่งใดการตัดสินใจที่ถูกต้องจะนำพาไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิต มุมมองหมอลักษณ์ หมอลักษณ์มองว่าการเสี่ยงโชคชะตาของราศีกันในปีนี้จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลหรือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหากมีการตัดสินใจในเรื่องเหล่านี้ควรศึกษาข้อมูลให้ดีและเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้จากการตัดสินใจที่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวแต่ก็ต้องระวังเรื่องความประมาทและความรีบร้อนเพราะอาจนำมาซึ่งปัญหาได้ สรุปด้านเสี่ยงโชคชะตาควรใช้ความรอบคอบและคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนในการตัดสินใจเรื่องสำคัญเพราะอาจส่งผลต่อชีวิตในระยะยาว ข้อแนะนำสำหรับชาวราศีกันย์ โดยรวมเศร้า ทำบุญสร้างกุศล หมั่นทำบุญตักบาตรสวดมนต์นั่งสมาธิและช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อเสริมสร้างบารมีและความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ดูแลสุขภาพให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายและใจให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายและหาเวลาผ่อนคลายความเครียด วางแผนการเงิน บริหารจัดการเงินอย่างมีวินัยวางแผนการออมและการลงทุนให้รอบคอบเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว อดทนและมุ่งมั่น ในปีนี้คุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคมากมายควรใช้ความอดทนความพยายามและความมุ่งมั่นเพื่อผ่านพ้นทุกสิ่งไปให้ได้ พัฒนาตนเอง มันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาทักษะและความสามารถของตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ ใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจเรื่องสำคัญควรใช้สติคิดไตร่ตรองให้รอบคอบและปรึกษาผู้รู้ผู้มีประสบการณ์เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ภาพรวมของชาวราศีกันในปีนี้เป็นปีแห่งการเติบโตการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงคุณจะได้พิสูจน์ศักยภาพและความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคมากมายแต่ด้วยความมุ่งมั่นความอดทนและการใช้สติปัญญาคุณจะสามารถผ่านพ้นทุกสิ่งไปได้และจะได้รับความสำเร็จความสุขและความเจริญรุ่งเรืองตามมาในที่สุดขอให้คุณจงใช้ชีวิตในปีนี้อย่างมีสติและมีความสุขในทุกๆวัน เพื่อให้เห็นภาพรวมของชาวราศีกันในปีนี้ลองจินตนาการถึงภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งในสวนสวยของเธอรายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิดที่กำลังผลิบานเธอกำลังใช้เครื่องมือที่หลากหลายในการดูแลสวนของเธอซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการจัดการและแก้ไขปัญหาในชีวิต ท้ายคลิปสำหรับชาวราศีกัน ขอให้พลังแห่งแสงดาวและบุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมมานานแผ่กระจายมาคุ้มครองชาวราศีกันทุกท่านให้ก้าวเดินไปบนเส้นทางชีวิตด้วยความมั่นคงและงดงามขอให้ความเหนื่อยยากที่เคยเผชิญแปรเปลี่ยนเป็นบทเรียนอันล้ำค่าและกลายเป็นกำลังใจให้ท่านลุกขึ้นยืนอย่างสง่างามทุกครั้งที่ล้มลงขอให้ชีวิตในทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์จากฟ้าดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเปิดทางให้ท่านพบเจอแต่ความสำเร็จความมั่งคั่งและความรักที่บริสุทธิ์ ขอให้โชคลาภเงินทองไม่ขาดสายไหลมาสู่ท่านดุจสายน้ำอันไม่สิ้นสุดขอให้ความตั้งใจทุกสิ่งที่ท่านทำก่อเกิดผลอย่างงดงามและมั่นคงให้ผลงานทุกอย่างของท่านได้รับการชื่นชมและยกย่องขอให้หัวใจของท่านอบอุ่นด้วยมิตรแท้ครอบครัวที่ดีและคนรักที่จริงใจทุกคำพูดที่ท่านเปล่งออกมาเป็นถ้อยคำแห่งพลังสร้างแรงบันดาลใจแก่ตนเองและคนรอบข้าง หากท่านกำลังมองหาเส้นทางใหม่ในการทำธุรกิจขอให้เทวดาประจำตัวและครูบาอาจารย์เปิดประตูทองคำนำพาโอกาสและหุ้นส่วนที่ดีเข้ามาให้ธุรกิจเติบโตมั่นคงดั่งต้นไม้ใหญ่หากท่านกำลังเฝ้ารอความหวังเรื่องโชคลาภขอให้ดวงชะตานำพาให้เลขนำโชคและบุญเก่าส่งผลบันดาลให้ท่านได้จับเงินก้อนใหญ่สมดังใจหมาย ขอให้ทุกท่านในราศีกันมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้ร่างกายสดชื่นผ่องใสจิตใจสงบเย็นเพื่อพร้อมรับทุกโอกาสที่ฟ้าส่งมาขอให้ท่านไม่หลงทางในความมืดแต่ก้าวไปข้างหน้าด้วยปัญญาและความเชื่อมั่นทุกความฝันที่เคยตั้งใจไว้ขอให้สำเร็จอย่างงดงามในเวลาอันสมควร ท้ายที่สุดนี้หากท่านรู้สึกถึงพลังแห่งคำอวยพรขอให้ท่านส่งต่อความศรัทธาความเมตตาและความเชื่อมั่นแก่ผู้คนรอบตัวและอย่าลืมแสดงความเห็นเพื่อแบ่งปันเรื่องราวของท่านในช่องคอมเมนต์เพื่อให้พลังแห่งชาวราศีกันได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวขอให้การกดไลค์กดแชร์กดติดตามและการสนับสนุนด้วยการกด Super Thanks กลายเป็นการร่วมสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่จะส่งผลกลับมาเป็นพรอันล้ำค่าแก่ทุกท่านอย่างไม่สิ้นสุด ขอให้ความสุขความมั่งคั่งและความสมหวังอยู่กับชาวราศีกันทุกท่านตราบนานเท่านานสาธุ